ทำบุ้งเต้าใช้เองภายใน 10 นาทีครับ ทำได้ง่ายๆครับ มาดูกันเลยนะครับ ปี๊บน้ำมัน ปี๊บน้ำมันเก่าๆใบหนึ่ง ซึ่งทิ้งไว้นานแล้ว เมื่อก่อนนี้ผมกะว่าจะซื้อมาทำเตา แบบใช้พลังงานน้อย แต่ไม่ได้ทำสักทีนึง ก็เลยหยิบขึ้นมาจะทำอะไรดี ก็เหลือไปเห็นว่าบุ้งเต้าที่ตักขยะนั้นมันพังไปแล้ว ผมก็เลยเอามาตัด จะทำบุ้งเต้า ก็ตอนแรกก็ใช้กรรไกรตัดไม่ถนัด ผมนึกถึงว่าจะต้องเคยเปิดปลากระป๋องนะใช้มีดเปิดได้ ปี๊บนี้ก็ความแข็งก็พอๆกับกระป๋องปลากระป๋องนะครับ ก็เลยต้องใช้มีดมางัดงัดแงะแงะตัดออกได้รูปแบบนี้แล้วครับ ก็สวยงามมาก นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาทุบรอยตัดรอยที่เรางัดออกมาให้มันเรียบสักหน่อย โดยการพับให้เป็นตะเข็บ พับตบลงตบลงแล้วก็พับไปอีกด้านหนึ่งให้มันเรียบไม่คมนะครับ จะได้หยิบฉวยมาใช้ได้อย่างสนิทใจโดยไม่กลัวว่ามันจะบาด สังกะสีเอ่ยพวกกระป๋องอะไรเนี่ย ถ้ามีรอยบาด มีรอยมีด บาดเข้าไปนี่มันจะคมเหมือนกับมีดนะครับ มันเป็นเหล็กที่บาง แล้วก็พอกรีดออกมาแล้วตัดออกมาแล้วมันจะคมมากเลยครับ ต้องทุบต้องทำให้มันไม่คมนะครับ ทุบพับออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ก็ต้องใช้เทคนิคของช่างบัดกรีนะครับ เมื่อก่อนเป็นช่างบัดกรีทำเกี่ยวกับสังกะสีทำรางน้ำก็เลยได้วิชาความรู้นั้นมา ตอนนี้วิชานั้นพวกรางน้ำพวกอะไรก็จะทำมีโรงงานทำสำเร็จรูปไปหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่มีรางน้ำไม่ใช่ไม่รองน้ำฝนไว้ใช้กันแล้ว ก็เลยช่างบัดกรีก็เลยหมดอาชีพไปครับ อันนี้ มาตัด ปี๊บเพื่อจะทำบุ้งเต้า หรือ เรียกอีกอย่างก็ที่ตักขยะนะครับ ก็จะทำให้สวยงามหน่อย เพราะว่าของเก่านั้นดูนี่ดูสภาพของเก่าสิครับ มันดูไม่ได้ มันเป็นสังกะสีเมื่อก่อนนี้ ที่เขาทำขายตามร้านขายพลาสติกเอ่ย ร้าน 20 บาทอะไรทำนองนั้นน่ะ ไปซื้อมา เห็นว่ามันสวยดี แล้วก็เป็นสังกะสี เราเคยทำสังกะสีมาก่อน ก็คิดว่ามันคงแข็งแรง แต่ผมตาก ตั้งไว้ข้างนอกบ้าน มันโดนฝน น้ำฝนขังหน่อยเดียวเท่านั้นแหละ มันรั่วหมดแล้วครับ ผมก็เลยจะต้องมาเปลี่ยน จะเอาใช้ด้ามของใหม่ของเก่ามันเนี่ยนะเอามาทำโดยที่จะเอามาแปะกับ ปี๊บที่ตัดออกเมื่อสักครู่นี้ นี่นะครับ งัดออกมาแล้ว ก็จะได้ ด้าม อันหนึ่ง ซึ่งเป็นด้ามอลูมิเนียม ทีนี้ด้ามมันเป็นรูโบ เราจะมายึดกับปี๊บก็คงจะไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยต้องหา ไม้เพื่อจะเอามาใส่เป็นแกนกลาง นะครับ ทีนี้ก็ไปหาเศษไม้มาจากหลังบ้านอีกนะครับ ได้เศษไม้มาแล้ว ก็ต้องมาเหลามา ทำให้มันเข้ากับ เหล็กอลูมิเนียมเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยม ช่อง รูสี่เหลี่ยม ก็ต้อง มา ใส่ให้มันได้ขนาด แล้วก็มาตัดวัดขนาดว่ามันจะให้ลึกมากน้อยแค่ไหน ก็ได้ขนาดมาแล้วครับ ตัดแล้ว แล้วก็จะยัดเข้าไปใน รูของด้าม เพื่อจะเอาไปยึด ใช้สกรู ยึดติดกับ ปี๊บที่เราได้ตัดไว้แล้ว นะครับ ครับนี่แหละ ก็จะใช้สกรูประมาณสัก2ตัวอ้าวไม่ได้ สัก4ตัว นะของเก่ามันมี3ตัว3ตัวหรือ4ตัว แต่ของเก่าของเขา มันสั้น คือ บุ้งเต้าของเขามันไม่สูง อันนี้ปี๊บเรามันสูง เราก็ต้อง กะ แล้วก็ใส่ไม้ไปลึกพอสมควร กะว่าไม้อยู่ตรงไหนอะไร เราจะเจาะรูตรงไหน มาขีดมา โดยการมาขีดทาบก่อนนะฮะ หาศูนย์กลางก่อน เมื่อขีดได้แล้วเราก็มาร์กรู ตะปูไว้ จะเอากี่รูกี่รูเราก็มาร์กไว้ ครับ พอมาร์กรูเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปดูที่ด้าม ว่าเราจะเอาตรงไหนตรงกลางตรงไหนรูแรกตรงไหน เราก็มาร์กไว้เหมือนเดิม ครับพอตอกพอเป็นรอยเป็นนั่นแล้วเราก็เอาสกรู น็อตเกลียวปล่อย เป็นน็อต เป็นตะปูเกลียวนะครับ หมุนหมุนหมุนเข้าไปให้ตรงกัน ระหว่างรูข้างบนกับรูข้างล่างที่ไม้ นะครับ พอหมุนหมุนให้แน่นแล้วครับหมุนให้แน่นเลยรูแรก หมุนเครื่องมือของเราก็ ใช้มือ ล้วนๆนะครับไม่มีเครื่องมือที่เป็น ไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับไฟฟ้ามีน้อย เราก็จะใช้ไฟฟ้าในช่วงที่จะเจาะรูเท่านั้นเอง ตามจริงเราก็มีเครื่องมือพอสมควรแต่ว่าเราอยากจะให้รู้ว่าการทำได้จริง สมมุติว่า เราอยู่ในชนบทไม่มีไฟฟ้าใช้ เราจะทำได้ไหมพึ่งตัวเองได้ไหม เนี่ย พอเจาะ พอทำรูแรกได้แล้วรูที่สองเราก็หาจุดศูนย์กลางมันได้แล้วครับ เพราะว่าเราตอกรูมาร์กไว้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ขันไว้ พอ ขันรูแรกกับรูสุดท้าย ให้ตรงกันแล้วต่อไปเราก็ รูที่สองที่สาม ที่สามที่สี่เราก็สบายแล้วครับ เจาะได้ตามสะดวกสบายเลยทีนี้ พอเจาะเสร็จแล้ว เราก็สกรู หรือว่า ตะปูเกลียวนะครับตะปูควงเมื่อก่อนก็เรียกตะปูควง ขันเข้าไป ก็ จะได้ ความมั่นคงแข็งแรง มากขึ้นเพราะว่ามีถึง4ตัว การ ที่จะ ขันสกรู เกลียวปล่อยเข้าไปเนี่ยเป็นตะปูเกลียวปล่อยเข้าไป ต้องดูความใหญ่ ของดอกสว่านแล้วก็ ของตะปูด้วยนะครับถ้า ดอกสว่านมันใหญ่ รูมันก็กว้างพอขันสกรูเข้าไปมันก็จะไม่แน่นเพราะฉะนั้นเราก็เจาะ พอเป็นแนว หน่อยเดียวแล้วเราก็ค่อยขันสกรูเข้าไป มันก็จะได้รูปร่างแบบนี้แหละครับ ใช้แทนของเก่าของเก่าทิ้งไปเลย มีเศษ ไม้ที่เราใส่เข้าไปก็จะมาใช้ ตัก มันเป็นขยะ เอาใช้ ของใหม่เนี่ยครับตักไปเลยใช้ทำเสร็จเดี๋ยวนั้นก็ใช้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ จะได้ สะดวกสบายขึ้นอีกเยอะ ดีกว่าของเก่าของเก่ามันกวาดแล้วก็รั่ว ก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ